สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะนำพระในตำนานมาเสนอให้ท่านได้พิจารณากันนะครับ ก็คือพระพิมพ์ไกเซอร์ของวัดระฆัง แล้วก็เป็นเนื้อกายศาสตร์ เอาเรื่องเนื้อก่อนนะครับ เนื้อผงกายศาสตร์เนี่ยผมจะอ่าน ตามตำราของท่านเจ้าคุณเที่ยงให้ฟังชนิดบรรทัดต่อบรรทัดเลยนะครับ ผงกายศาสตร์ก็คือผงที่ได้ในวันเทศกาลคือเทศกาลศาสตร์ เทศกาลเข้าพรรษาออกพรรษา หรือวันตรุษสงกรานต์ในวันเทศกาลที่ว่านี้มีประชาชนทำบุญตักบาตรมาก เครื่องบริโภคขบฉันเหลือเฟือ กายศาสตร์เป็นอาหารประเภทขนมหวาน มีของหลายอย่างผสมคลุกเคล้ากัน เช่นข้าวเม่า ข้าวตอก ถั่วงามะพร้าว น้ำตาล และแบะแซ แต่ละอย่างล้วนเป็นวัตถุสมานประสานให้เหนียว เกาะติดเป็นเนื้อเดียวกันได้ง่าย เล่ากันว่าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จจัดหาตุ่มน้ำวางเรียงรายไว้หลังกุฏิ เมื่อบิณฑบาตได้หรือมีคนนำกายศาสตร์มาถวายมากๆ ท่านจะคัดส่วนที่เหลือทั้งหมดเก็บหมักไว้ในตุ่มเหล่านี้ แม้ขนมอื่นๆที่ไม่ทำให้เกิดอาการเน่าเหม็น ก็ถูกใส่รวมลงในตุ่มนี้เหมือนกัน แต่ที่พูดกันว่าผงกายศาสตร์ เพราะมีกายศาสตร์มากกว่าของอื่น และมีความสำคัญทางสมานให้วัตถุอื่นนั้นเข้ากันได้เร็ว เมื่อกายศาสตร์และขนมต่างๆในตุ่ม เปื่อยเหลวรวมตัวกันดีแล้ว ท่านจะใช้ให้คนตำผสมกับผงอื่น ตำจนเกาะติดกันแน่นไม่เหลวเละ ใช้มือหยิบบีบดูผงไม่ติดเปื้อนจึงพิมพ์เป็นพระสมเด็จเนื้อกายศาสตร์ นับเป็นการเจริญศรัทธาของญาติโยมโดยวิธีการอันแยบคาย ทำให้สิ่งที่น่าจะสูญเปล่าให้มีคุณค่าหาประมาณมิได้ เรื่องบริโภคขบฉันที่เหลือถ้าเททิ้งลงคลองน้ำก็เน่าเสีย ถ้าสาดทิ้งเททิ้งตามบริเวณวัดก็สกปรกเลอะเทอะ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จจึงแปลสภาพอาหารบิณฑบาตจากศรัทธาของคนหมู่มากให้กลายเป็นปูชนียวัตถุอันล้ำค่า ที่อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นั้นเป็น เรื่องของเนื้อกายศาสตร์ตามตำราของท่านเจ้าคุณเที่ยงนะครับ ส่วนเรื่องของพิมพ์พระเศียรบาทนั้น ท่านเจ้าคุณเที่ยงบันทึกเอาไว้อย่างนี้ครับ เศียรบาทหรือพระเศียรโต เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าทรงไกเซอร์ ฐานสามชั้น ด้านหลังมีรอยนิ้วมือ รอยนิ้วหัวแม่มือสองรอย กว้าง สองจุดห้า เซนติเมตร ยาว สามจุดแปด เซนติเมตร สำหรับองค์ในคลิปนี้นะครับ จะมีขนาดย่อมกว่าที่ท่านเจ้าคุณเที่ยงบันทึกเอาไว้ก็คือส่วนสูงเนี่ยจะสูงเพียง สามจุดหก เซนติเมตรนะครับ ด้านกว้างเนี่ยกว้างเพียง สองจุดสี่ เซนติเมตรเท่านั้น ก็ย่อมกว่านิดหน่อยนะครับ ที่มาของชื่อพิมพ์คำว่าอกครุฑเศียรบาทนั้นนะครับ ก็คือหน้าอกหรือพระอุระของท่านเนี่ย จะนูนสูงมาก เศียรของท่านพระพักตร์ของท่านเนี่ยเมื่อเทียบกับส่วนอื่นๆของร่างกายแล้วจะมีขนาดใหญ่ จึงเป็นที่มาของชื่อพิมพ์ว่าอกครุฑเศียรบาทนะครับ ยังเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าพิมพ์ไกเซอร์ เหตุที่เรียกกันอย่างนั้นเพราะมี บันทึกไว้นะครับท่านฉันทิชัยเนี่ยฉันทิตกระแสสินท่านบันทึกเอาไว้ว่า มีคำบอกเล่าของผู้ใหญ่ที่เชื่อถือได้ ว่าเสด็จ รัชกาลที่ห้าท่าน นำพระพิมพ์นี้นะครับซึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จได้ถวายท่านไว้เนี่ยติดตัวไปตอนที่ท่านไปประพาสยุโรปด้วยนะครับ แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์คือพระเปล่งแสงออกมาจากกระเป๋าเสื้อ พระเจ้าไกเซอร์ท่านเห็น ท่านก็เลยทูลถามว่ามีสิ่งใดอยู่ในกระเป๋าเสื้อรัชกาลที่ห้าท่านก็ตอบว่าเป็นพระพุทธรูปขนาดเล็ก แล้วท่านก็เลยเลยได้ถวายพระพิมพ์นี้นะครับให้กับพระเจ้าไกเซอร์ไป ต่อมาก็เป็นชื่อของพิมพ์ซึ่งนิยมกันเรียกกันว่าไกเซอร์มากกว่าโอคุตเสียนบาทอีกนะครับ ส่วนตัวผมเองผมเห็นว่า รัชเกล้ารัชกาลที่ห้านั้นคงไม่ได้พกพิมพ์โอคุตเสียนบาทของบางขุนพรหมไปนะครับท่านก็น่าจะพกของวัดระฆังไป เนื้อกระยาศาสตร์นี้มีเฉพาะที่วัดระฆังเท่านั้นนะครับที่บางขุนพรหมไม่มี สำหรับพระองค์นี้ มาดูเนื้อกันก่อนครับ เนื้อพระเนี่ยสีสันวรรณะท่าน ก็เหมือนข้าวกระยาสารทนะครับ เหมือนข้าวกระยาสารทและมวลสารของเนื้อเนี้ยจะเม็ดใหญ่ มวลสารนี่เป็นเม็ดใหญ่ค่อนข้างหยาบ หยาบกว่าเนื้อขนมตุบตับนะครับ แล้วก็น่าจะ มีเม็ดมวลสารที่เยอะแล้วก็ เม็ดใหญ่ที่สุดแหละในเนื้อทั้งหมดที่วัดระฆังมีอยู่ ลงรักมานะครับ พระวัดระฆังทุกองค์ที่ผมเคยพบเห็นมานั้นลงรักมาทั้งสิ้นนะครับไม่มียกเว้น บริเวณรอยแยกเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของพระเก่าก็คือ จะไม่คม ขอบจะไม่คมที่สำคัญนะครับพระแท้เนี่ย ผิวพรรณวรรณะของท่านจะเรียบร้อยนะฮะจะเรียบร้อยจะไม่มีอะไรเยอะ หากองค์ใดที่ลงรักสมุก ก็จะมีเอกลักษณ์ที่สามารถแยกออกจาก พระที่แต่งผิวมาได้นะครับ บนผิวของพระวัดระฆังนั้น ที่จะมีสีขาวหรือสีอื่นๆมาปนอยู่เป็นไปได้อยู่เพียงไม่กี่ประการเท่านั้นนะครับหนึ่งก็คือรักสมุก อาจจะเป็นสมุกผงปูนขาวสมุกผงดินสอพองหรือสมุกผงดินเหนียวก็เป็นไปได้มีใช้กัน อีกส่วนหนึ่งก็คือพระที่ถูกนำมาไปใช้แล้วสัมผัสกับความเป็นกรด อ่อนๆของน้ำฝนหรือของเหงื่อก็ตามเนี่ยนะครับก็จะเกิดแคลเซียมไบคาร์บอเนตขึ้นมาบนผิวของพระได้ สำหรับพระองค์นี้นั้นเป็นพระที่ถูกเก็บรักษามาเป็นอย่างดีนะครับ ท่านลองสังเกตดูผิวเนื้อของท่าน จะเรียบร้อยสวยงามและมีความประณีตนะครับมีความประณีต มาพิจารณาที่ด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังที่ผมอยากชี้ให้เห็นก่อนเลยก็คือ บริเวณนี้นะครับ จะมองเห็น ดูออกได้ว่ามีรอยนิ้วมือจางๆอยู่ นะครับบริเวณนี้แล้วก็บริเวณนี้ สันนิษฐานว่า ใช้นิ้วมือเนี่ยกด เนื้อพระให้แน่นกับพิมพ์ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้วัสดุที่มีความเรียบเนี่ยมากดประทับอีกทีหนึ่ง จึงทำให้เห็นรอยนิ้วมือแต่เพียงจางๆนะครับแล้วก็พื้นหลังของพระมีความสม่ำเสมอ ดูที่ขอบมีการเจียนขอบให้มนนะครับมีการเจียนขอบให้มน ที่สำคัญก็คือผิวของพระเมื่อมีส่วนผสมของวัสดุที่เป็นวัสดุที่มาจากพืช พวกน้ำตาลน้ำอ้อยน้ำผึ้งมากเนี่ย ปูนก็จะมีสีคล้ำนะครับ ยิ่งถ้ามีกล้วยผสมมากๆปูนจะมีสีดำเลยนะฮะจะมีสีดำให้เห็น ส่วนผสมหลักก็ยังคงเป็นปูนนะครับยังคงเป็นปูน อีกจุดหนึ่งที่เราสามารถนำไปใช้พิจารณา ความเก่าของพระได้ ในพระที่มีผิวพรรณเรียบร้อยอย่างนี้นะครับท่านจะสังเกตเห็นได้ว่ามวลสารจะลอย เนี่ยนะครับเม็ดมวลสารจะลอยขึ้นมา เม็ดมวลสารที่ลอยบวกกับความ ประณีตเรียบร้อยสวยงามของผิวพระเนี่ย จะบ่งชี้ได้ว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพระแท้นะครับ ท่านเห็นไหมฮะเม็ดมวลสารจะลอยขึ้นมา นี่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของพระแท้ผมเคยนำไปวิเคราะห์ ทดสอบผลึกของแคลไซต์แล้วนะครับประมาณอายุอยู่ได้ช่วง ปลายของรัชกาลที่สี่ ก็คือประมาณ สองสี่หนึ่งศูนย์ ช่วงนั้นนะครับ การหาอายุของพระนี่ผมอยากจะเรียนท่านว่า เราสามารถประมาณอายุของปูนที่ใช้สร้างพระได้จากผลึกของแคลไซต์ ที่เกิดขึ้นในเนื้อปูนนั้นนะครับ และเป็นการประมาณที่ให้ผลที่แม่นยำมากกว่าวิธีอื่นๆนะครับวิธี เทอร์โมลูมิเนสเซนส์ก็ดี จะต้องใช้ตัวอย่างจำนวนมากแล้วก็นำการประมาณอายุของแต่ละตัวอย่างนั้นมาหาค่าเฉลี่ย ส่วนวิธีคาร์บอนสิบสี่นั้นไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่า สามารถคลาดเคลื่อนได้ถึงสองร้อยปีดังนั้นใช้กับ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยไม่ได้นะฮะเพราะพระสมเด็จมีอายุเพียงร้อยปีเศษเท่านั้น แต่วิธีการของผมเนี่ยพอจะเปรียบได้กับการนับ วงปีของต้นไม้นะครับ ผลึกใหญ่ก็เก่าผลึกเล็กก็ใหม่ ถ้าต่ำกว่าร้อยปีเศษก็จะไม่มีผลึก หากเราเข้าใจในถึงธรรมชาติของปูนในข้อนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถหาอายุของพระได้นะครับ หาอายุของเนื้อปูนที่ใช้สร้างพระได้ ในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้าง แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ